พลเมืองในวันนี้จะไปกันที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ไปดูกันที่บ้านหอกตำบลศรีสุขอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ครับชาวบ้านที่นั่นเขารวมกลุ่มกันสร้างเสริมสุขภาวะโดยการนำสมุนไพรพื้นบ้านที่มีอยู่ในชุมชน มาแปรรูปเป็นลูกประคบนะครับ เพื่อใช้รักษาตนเอง แล้วก็สมาชิกในครอบครัว ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
วันนี้พี่สนองคงบุญและเพื่อนๆสมาชิกชุมชนบ้านหอกตำบลศรีสุขอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์มารวมกลุ่มกันเพื่อเรียนรู้สรรพคุณทางยาสมุนไพรพื้นบ้านในการทำลูกประคบและน้ำมันสมุนไพรโดยใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชน
ที่วัตถุดิบมาจากหมู่บ้านเฮาทั้งเบิด อย่างเช่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดหน่วยมะกรูดผิวมะกรูดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ พวก เศษพังโคน ป่าทลายโจร ตะไคร้หอม พวกขมิ้นขมิ้นอ้อยขมิ้นชัน วัตถุดิบนำมาจากหมู่บ้านเฮาทั้งเบิด
นอกจากทุกคนจะได้รู้สรรพคุณของยาและเห็นคุณค่าของพืชสมุนไพรพื้นบ้านชนิดต่างๆที่มีในชุมชนแล้วยังได้ร่วมกับเพื่อนบ้านแปรรูปเป็นลูกประคบและน้ำมันสมุนไพรไว้ใช้ในยามเจ็บป่วยด้วย
มื้อนี้มาเรียนรู้ในการใส่สมุนไพรที่มีในหมู่บ้านเฮาแต่สมัยก่อนบ่ฮู้ว่าต้นไม้ต้นไหลมีประโยชน์แบบใดพอมามื้อนี้ได้ฮู้แล้วก็ได้ฮู้สรรพคุณ ว่าในหมู่บ้านเฮามีพืชสมุนไพรต่างๆ ก็เลยมาเฮ็ดแปรรูปในการใส่สมุนไพรมื้อนี้ก็มีลูกประคบ แล้วก็น้ำมันนวดแผนโบราณสิทำมาจากสมุนไพร
เมื่อมีการเจ็บป่วย เช่นว่าปวดหัวปวดท้องจังซี่เฮาก็ไปใช้ยาสมุนไพรในหมู่บ้านเป็นต้นเช่น ต้นซองฟ้า เอามายำกินแก้ท้องอืดแก้เจ็บท้องแก้ปวดท้อง การปฐมพยาบาลเบื้องต้นสมัยโบราณพวกเขาเฮ็ดจังซั่นน่ะ
แม้เป็นการเริ่มต้นแต่เป็นการเริ่มต้นที่จุดประกายให้เห็นถึงความสำคัญของสมุนไพรพื้นบ้านทำให้พี่สนองและชาวบ้านเกิดความเชื่อมั่นในพลังเล็กๆของคนในชุมชนในการพึ่งพาตนเองด้านสุขภาวะและที่สุดภูมิปัญญาที่รอการฟื้นฟูจะกลับมาเคียงคู่กับวิถีชีวิตของคนในชุมชนได้อย่างเต็มภาคภูมิ อุบลบุญมากนักข่าวพลเมืองจังหวัดสุรินทร์รายงาน